สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ พบกันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับส่งท้ายนะส่งท้ายแล้วเจอกันอีกทีก็3รัฐดาวโจนส์ครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าเจาะ ตรงๆนะครับเจาะ56เนาะ ก็เสียดายคือเมื่อเช้าที่ตอนผมคิดอยู่มันขึ้นบวกครับแต่ตอนปิดมันลงลบและบ่ายนี้ไม่รู้มันจะทะลึ่งขึ้นบวกอีกหรือเปล่านะผมคิดที่ลบนะครับโอเคครับ บ่ายนี้เดี๋ยวฟังการวิเคราะห์คร่าวๆก่อนเนาะ มีให้เลือก2ตัวแปรครับแต่ท่านต้องเลือกเล่นไม่เลือกเล่นไม่จำเป็นต้องเล่นหมดนะครับ วายประจำวันที่5เดือน8ปี64นะครับ ตัวแปรแรกที่ใครสังเกตดูนะครับฮั่งเส็ง2วันตั้งแต่วันจันทร์ของพานโทษครับ วันเอาง่ายๆคือวันจันทร์วันอังคารพุธเนี่ยฮั่งเส็งสลับเลยเบิ้ล10แต้มเบิ้ล10แต้มนะครับเบิ้ล10แต้มวันจันทร์10วันจันทร์เบิ้ลวันอังคาร10แต้มและเมื่อวันพุธเมื่อวานนี้เบิ้ลกับ10แต้ม10แต้มบนล่างคือมาคู่กัน5573ซึ่งวันนี้โอกาสที่ฮั่งเส็งจะเป็นเลข10แต้มหรือเป็นเบิ้ลบ่ายสูงครับนะกลุ่มเลข10แต้มคืออะไรมีอะไรบ้าง คือ19 28 37 46 55ครับอันนี้คือตัวแปรแรกที่ท่านจะเลือกเล่นได้นะครับ ตัวแปรแรกที่ท่านจะจิ้มเลือกเล่นได้เลยนะครับตัวแปรนี้ถ้ากรณี3728มาจะคู่กันเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแล้วก็4691จะมาคู่กันแต่55จะคู่กับ00นะครับโอกาสที่10ปิด10แต้มเป็นไปได้สูงมากนะเป็นไปได้สูงมากนะครับ ท่านเลือกเล่นเอาอันนี้คือตัวแปรแรกของผมนะผมว่าน่าจะมางี้แต่ส่วนผมรักชุดนี้ครับ <laughs> บ่ายนี้เด่นสุด7ครับ เด่นสุด7ลอง8เน้นไปที่7ครับ17 27 37ครับ67 87 28คุณไหม28ผมเอาแน่100มัด8ครับ100มัด8 100มัด8เนาะเบิ้ลครับ77 88ชอบอยู่คู่เดียวครับผม82 73คู่10แต้มบนล่าง ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นฮั่งเส็งภาคบ่ายครับชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับใครชอบยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับกด Subscribe ถ้ามีโฆษณารบกวนจะกดข้ามครับรวยๆทุกท่านครับ